ไก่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  ซาโบ โอ้ยแอบก่อน
ปั๊มตัวโน้นน่ะปั๊มเดี๋ยว
ไหน
พี่ปั้นกินฮอตปั๊มนะ
อันไหน
นู่น ตัวนู้น ไม่ใช่เออ
ซาโบ
ไม่นี่ตัวเนี้ย ไม่ข้างบน บน ไม่ใช่เออ ไม่ไม่เดินไปตรงกลาง
กลางไหน
นั่นแหละเดินขึ้นไปเออ หนาวพี่ปั้นกินรวบ
แม่แม่มาช่วย
จะเกมแล้วนั่นน่ะ ปั๊มกินดิกินฮอตพี่ปั้นดิ เออ
ไก่ก็เลยสี่ตัวเลย
จบเกม
อะไร
<laughs> ปั๊มจบเกม
ไม่จบ โง่จังว่าเลย
เอาน้องปั๊มจะไปบอกเขาทำไมล่ะ จะไม่บอกพี่ปั้นทำไมล่ะ
เร็วๆดิ
เดินไปนั่นแหละ
เอาไปตัวเดียว เอาไปตัวเดียว อีขี้โกงนะเอาไปสองตัว เร็วๆดิ
เดินมาตัวนั้นเออ โอ้ยจบเกมละจบเกมละ
ซาโบ
เดินไปตรงไหนเขาก็กินแล้วนะ
โอ โอโอ เอา จบเกม
ใครชนะ
หนู หนูเก่งเกิน